Happy Songkran Day to every Thai citizen.
Happy Songkran Day to all Thai citizens.
สวัสดีพี่น้องชาวแมนซิตี้ประเทศไทยทุกท่านนะคะ วันนี้แอดมินก็ขอให้ทุกๆท่านมีความสุขมากๆ เนื่องในเทศกาลสงกรานต์นะคะ อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ เตรียมเชียร์ทีมรักกันที่บ้านดีกว่าค่ะในช่วงนี้ เราก็มาพบกับข่าวสารประจำวันที่แอดมินนำมาฝากทุกๆท่านเหมือนเช่นเคยนะคะ ข่าวแรกวันนี้แมนเชสเตอร์ซิตี้จัดการปิดดีลคว้าตัวกาอีกี้ ปีกดาวโรจน์วัย สิบเจ็ด ปี เจ้าของฉายานิวเนมาจากฟูมิเนนเซ่เรียบร้อยแล้วด้วยค่าตัว สิบ ล้านยูโร พร้อมออปชั่นเสริม โดยจะปล่อยให้ฟูมิเนนเซ่ยืมตัวไปใช้งานอีกหนึ่งฤดูกาล แล้วพอปี สองพันยี่สิบสอง ก็จะดึงกลับมาใช้งานในทีมชุดใหญ่ นักเตะตกเป็นเป้าหมายของเหล่าบรรดาบิ๊กเนมทั่วทั้งยุโรป แต่เจ้าตัวก็เลือกที่จะฝากอนาคตไว้กับแมนซิตี้นะคะ ซึ่งเป็นที่กล่าวกันว่ากากิอี้นั้นเป็นหนึ่งในแข้งดาวรุ่งที่น่าจับตามองมากที่สุดในบราซิลเวลานี้ และจะมีการประกาศอย่างเป็นทางการจากสโมสรในเร็วๆนี้ค่ะ มาถึงข่าวต่อไปกันเลยค่ะ เฟอร์ราน ตอเรส กล่าวอย่างมั่นใจว่าแมนซิตี้จะกลับมาทำผลงานได้ยอดเยี่ยมอีกครั้งภายในเวลาไม่นาน หลังพลาดท่าพ่ายลีดยูไนเต็ดในคืนวันเสาร์ที่ผ่านมาซึ่งในเกมนั้นตอเรสก็เป็นผู้ยิงประตูตีเสมอให้แมนซิตี้ในช่วงครึ่งหลังด้วยนะคะ โดยกล่าวว่าทีมของเขานั้นจะมัวจมอยู่กับความผิดหวังในเกมนี้ไม่ได้ เพราะพวกเขายังมีเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ แปด ทีมเลกสองกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์รออยู่ในวันพรุ่งนี้และต้องกลับมาทำผลงานยอดเยี่ยมให้ได้ค่ะ ตอเรสก็ได้ให้สัมภาษณ์ว่าเห็นได้ชัดว่าเราเสียใจกับผลการแข่งขัน แต่สิ่งที่ดีคือเรายังคงเป็นจ่าฝูงพรีเมียร์ลีก ตอนนี้เราต้องกลับมาให้ได้ และมีสมาธิกับเกมแชมเปี้ยนลีกพบดอร์ทมุนด์ เพราะมันยังไม่จบแค่นี้ เราต้องการเข้าไปถึงรอบรองชนะเลิศในแชมเปี้ยนลีกให้สำเร็จ เราต้องการเอาแชมป์รายการนี้เดินหน้าไปกันต่อได้แล้วค่ะสำหรับตอเรสเองนะคะ ย้ายมาจากบาเลนเซียให้กับแมนซิตี้เป็นปีแรก ทำผลงานให้กับทีมได้อย่างยอดเยี่ยม โดยกดไปแล้ว เก้า ประตูกับอีก สาม แอสซิสต์นะคะ จากการลงสนาม สามสิบ นัดในทุกรายการ สำหรับข่าวต่อไปนะคะ เป็นข่าวของราฮีมสเตอร์ลิงค่ะ ซึ่งออกมายอมรับแบบแมนๆว่า ฟอร์มการเล่นของเขาในฤดูกาลนี้ดูแปลกๆไปกว่าปกติ จนทำให้โดนดรอปอยู่ข้างสนามอยู่บ่อยครั้ง สเตอร์ลิงเองนะคะ เป็นกำลังสำคัญของเรือใบสีฟ้าตลอด ห้า ปีที่ผ่านมา โดยกระหน่ำยิงไปแล้วถึง หนึ่งร้อย ร้อยสิบสาม ประตูรวมทุกรายการ แต่ในซีซั่นนี้เขาได้ลงสนามน้อยลงกว่าเดิม โดยเป๊ป กวาร์ดิโอลาพยายาม rotation นักเตะบ่อยครั้ง เพราะโปรแกรมเตะที่แน่นเอียดนะคะ ท่ามกลางการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ด้วย ราฮีมสเตอร์ลิงออกมาเผยว่าอย่าเข้าใจผมผิดนะ สำหรับผมแล้วในฤดูกาลนี้โดยส่วนตัวแล้วมันคือฤดูกาลที่แปลกประหลาดฤดูกาลหนึ่ง ไม่ว่าอย่างไรก็ตามแต่ผมยัง enjoy กับฟุตบอลของตัวเอง และพยายามทำเต็มที่เพื่อทีม หากผมยิงประตูไม่ได้หรือช่วยอะไรทีมไม่ได้ ผมก็เดินออกจากสนามแบบไม่ happy หรอกนะ แน่นอนว่าผมมีความสุขที่เราชนะ แต่ในเวลาเดียวกัน ผมคิดว่าสิ่งที่จะทำให้ตัวผมบรรลุเป้าหมายต่างๆนั้น คือต้องมีแรงขับเคลื่อน และนี่คือเวลาที่สมบูรณ์แบบของฤดูกาลในการทำแบบนั้นนะ สเตอร์ลิงนะคะ ได้ลงสนามทั้งสิ้น สี่สิบเอ็ด เกมรวมทุกรายการในซีซั่นนี้ ยิงไป สิบสาม ประตูและอีก สิบเอ็ด แอสซิสต์ค่ะมาถึงข่าวที่แฟนๆเรือใบสีฟ้ารอคอยกันนะคะ จะได้เข้าชมการแข่งขันของทีมรักจนถึงขอบสนาม หลังจากที่ก่อนหน้านี้ทางรัฐบาลอังกฤษก็อนุญาตให้แฟนบอลเข้าชมในเกมนัดดังกล่าวได้นะคะ และล่าสุดตอนนี้รัฐบาลสหราชอาณาจักรเผยถึงข้อกำหนดเพิ่มเติมสำหรับผู้ที่จะเข้าชมเกมดังกล่าว ระหว่างท็อตแนมฮอสเปอร์และแมนเชสเตอร์ซิตี้ โดยห้ามไม่ให้แฟนบอลที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี และสตรีมีครรภ์เข้าชมเกมดังกล่าว โดยเกมในนัดชิงนี้จะถูกใช้เป็นอีเวนท์ทดลองนะคะ เพื่อทดสอบความพร้อมในการจัดการกับฝูงชน โดยคราวนี้จะมีผู้เข้าชมทั้งสิ้น แปดพัน คนนะคะ ทั้งสเปอร์และแมนซิตี้จะได้รับตั๋วฝ่ายละ สองพัน ใบ นอกจากนี้ตั๋วอีก สี่พัน ใบที่ไม่ได้ให้กับแฟนบอลฝ่ายใด จะถูกเสนอให้เจ้าหน้าที่ของ เอ็น เอช เอส และประชาชนในย่านเบลน บริเวณใกล้เคียงกับสนามเวมบลีย์ค่ะ ยิ่งไปกว่านั้นก่อนเกมดังกล่าว ผู้เข้าชมจะได้รับชุดตรวจโควิด สิบเก้า ให้กลับไปตรวจที่บ้าน โดยต้องแสดงหลักฐานผลตรวจที่เป็นลบภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก่อนเกม และจะต้องตรวจอีกครั้งภายใน ห้า วันหลังเกมดังกล่าว ผู้เข้าชมต้องนำผลตรวจที่เป็นลบมาแสดงให้กับเจ้าหน้าที่ เพื่อให้ได้รับสิทธิ์เข้าสู่สนามรวมถึงการใช้ระบบขนส่งต่างๆที่ถูกจัดไว้ให้สำหรับพาแฟนบอลจากภาคตะวันตกเฉียงเหนือมาสู่กรุงลอนดอนสำหรับแมนซิตี้นะคะยืนยันว่าตั๋ว หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ใบจะถูกจัดให้แฟนบอลที่อยู่ในเมืองแมนเชสเตอร์ ส่วนอีก สองร้อยห้าสิบ ใบจะกันไว้ให้แฟนบอลในลอนดอนและละแวกใกล้เคียงสนามเวมบลีย์ค่ะสำหรับแฟนบอล หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ คนที่ต้องเดินทางสู่กรุงลอนดอน เจ็ดร้อยห้าสิบ คนจะได้เดินทางด้วยรถไฟ เจ็ดร้อยห้าสิบ คนเดินทางด้วยรถบัส และอีก สองร้อยห้าสิบ คนต้องเดินทางด้วยรถยนต์ส่วนตัว โดยจะกันที่จอดรถไว้ให้ ทั้งนี้สโมสรเผยว่ารถไฟและรถบัสจะถูกจัดไว้ให้กับแฟนบอลแมนซิตี้โดยเฉพาะ และจะมีค่าตั๋วอยู่ที่ ห้าสิบ ปอนด์กับ สี่สิบ ปอนด์ค่ะ สำหรับฟุตบอลคาราบาวคัพรอบชิงชนะเลิศนะคะ จะเตะกันในคืนวันอาทิตย์นี้ค่ะ เวลาสี่ทุ่มครึ่งบ้านเรา อย่าลืมเชียร์ทีมรักคว้าแชมป์แรกในฤดูกาลนี้ ในฐานะที่เราเป็นแชมป์เก่าในรายการนี้นะคะ ค่ะ แล้วก็มาถึงข่าวสุดท้ายของ อี พี นี้กันแล้วนะคะ โดยล่าสุดริยาดมาเลสก็ได้ออกมายอมรับว่าหากผ่านโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ได้สำเร็จเขาอยากเจอกับปารีสแซงต์แชร์กแมงในรอบรองชนะเลิศของศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกค่ะมาเลสกล่าวว่ามันเป็นผลการแข่งขันที่ดีเสมอในการเอาชนะดอร์ทมุนด์ได้ในเลกแรก เราเล่นได้ดี เรามีโอกาสมากมาย ส่วนพวกเขามีโอกาสแค่ สองสาม ครั้งเท่านั้น มันจะไม่เป็นเกมเปิดกว้างนะ เราจะไปที่นั่นเพื่อเอาชนะพวกเขาให้ได้ ส่วนในรอบรองชนะเลิศ ผมอยากเจอกับปารีส เพราะผมย้ายมาจากฝรั่งเศส แต่มันเร็วเกินไปที่จะพูดแบบนั้น เราต้องเอาชนะเลกสอง หรืออย่างน้อยก็ไม่แพ้ให้ได้ก่อน แล้วเรามาคอยดูกัน แล้วเพื่อนๆเรือใบสีฟ้าล่ะคะ หากผ่านดอร์ทมุนด์ไปได้ อยากเจอปารีสหรือเสือใต้กันคะ อย่าลืมนะคะ พรุ่งนี้เวลาตีสองเรามีนัดกันเชียร์ทีมรักนะคะ ทำศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เพื่อเข้าสู่รอบรองชนะเลิศนะคะ ค่ะ แอดมินก็ต้องขอขอบคุณแฟนๆ แมนเชสเตอร์ซิตี้ประเทศไทยทุกๆท่านนะคะ ที่คอยติดตามข่าวสารของทีมผ่านทางช่อง YouTube แห่งนี้ และอย่าลืมนะคะ กดไลค์ กด Subscribe ให้กับเราด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงานของแอดมิน สำหรับ อี พี นี้ แอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี ต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ